ใช้เวลาดองประมาณสี่อาทิตย์นะคะ เราจะเก็บไว้ทำน้ำหมักน้ำส้มสายชูหมักไซเดอร์นะคะ แอปเปิลที่เขาสดๆเนี่ยจะอร่อย แต่ละพันธุ์ของแอปเปิลก็จะได้กลิ่นของน้ำหมักไซเดอร์ น้ำส้มสายชูเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้เจ๊ปาเนี่ยปอกแอปเปิลเสร็จละ จะเอาเปลือกเนี่ยมาทำน้ำส้มสายชูสูตรธรรมชาติง่ายๆจากแอปเปิลกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำหมัก น้ำส้มสายชูหมักจากเปลือกแอปเปิล เปลือกแอปเปิลหลังจากนี้เราจะไม่ทิ้งแล้วนะคะ แอปเปิลพันธุ์อะไรก็ได้ เอาเปลือกของเขามาทำน้ำหมัก หรือน้ำส้มสายชู น้ำไซเดอร์แอปเปิลสูตรที่มีประโยชน์มากๆ มีจุลินทรีย์ช่วยย่อยอาหาร ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปาเนี่ยเอาแอปเปิลมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยสัก สองสาม รอบก่อน แล้วก็จะเอามาแช่ด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำปูนใสบริสุทธิ์สำเร็จรูปใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีใส่น้ำส้มสายชูลงไปได้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งกะละมังแบบนี้ แช่เอาไว้ให้แอปเปิลเขากรอบอร่อย แล้วก็ชำระสารตกค้างด้วยค่ะ พวกสารเคมีต่างๆ หลังจากที่ปอกแอปเปิลได้เนื้อแล้ว เปลือกไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ อย่าทิ้งมีประโยชน์มากๆ เจ๊ปานก็จะเอามาใส่ในโหลแก้ว น่าจะต้องเป็นโหลแก้ว เพราะว่าถ้าเป็นขวดโลหะอื่นๆ ที่มีความเป็น เอ่อ สเตนเลสหรืออะไรเนี่ย รสชาติของแอปเปิลเขาจะเพี้ยนแล้วก็เปลี่ยนไปนะคะ เป็นไปได้ใช้โหลแก้วนะคะ เราก็นำแอปเปิลใส่ลงไปในขวดโหล ขวดโหลเจ๊ปานเอาไปฆ่าเชื้อ ลวกน้ำอุ่นแล้วน้ำร้อนนะคะ ทำให้ขวดสะอาดก่อน ไม่มีเชื้อโรค ใส่เปลือกทั้งหมดที่เราหั่นลงไปเลยค่ะ อันนี้ประมาณสี่ลูกนะคะ สูตรนี้เจ๊ปานใช้น้ำผึ้งนะคะ แอปเปิลหนึ่งลูกต่อน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลย น้ำผึ้งดีมากเลยค่ะ เพื่อสุขภาพ แล้วเราก็ใส่ช้อนที่สอง สำหรับสี่ลูกใส่น้ำผึ้งสี่ช้อนชานะคะ แอปเปิลสี่ลูกของเรา ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมให้กับน้ำหมักไซเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปให้ล้นตัวน้ำ เอ่อ ตัวแอปเปิลเลยค่ะ ให้แอปเปิลจมเลยนะคะ ใช้ไม้พายคนให้ข้างในเนี่ยเขาละลายเข้าหากัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง แล้วก็ตัวแอปเปิลนะคะ ให้เข้าเนื้อกันก่อน เสร็จแล้วเราจะไม่ใช้วิธีเอาฝาปิดแบบแน่นๆนะคะ เจ๊ปานจะใช้ผ้าขาวบางแทน ผ้าขาวบางหรือว่าผ้าอะไรก็ได้นะคะ ปิดเพื่อให้อากาศถ่ายเทเข้าไปข้างในได้ หาหนังยางรัดนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย และวางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้อง ใช้เวลาดองประมาณสี่อาทิตย์นะคะ ผ่านมาได้สองวันในการดองน้ำหมักแอปเปิลไซเดอร์แล้วนะคะ ตอนนี้จุลินทรีย์เขาก็เริ่มทำงาน มีฟองขึ้นออกมาแบบนี้แล้วนะคะ หาไม้พายอะไรที่เป็นไม้ก็ได้นะคะ เราจะคนข้างในตัวน้ำแล้วก็เนื้อแอปเปิลเนี่ยให้เขาคลุกเคล้ากันหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยเขาเข้าถึงทั้งขวดข้างในเขานะคะ เราก็จะใช้การคนแบบนี้ทุกๆ สองสาม วันนะคะ กลิ่นน้ำแอปเปิลหอมมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดเราใช้เปลือกนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายที่เป็นไม้แบบนี้ เพื่อไม่ให้ตัวน้ำหมักเนี่ยเขาโดนพวก เอ่อ เนื้อสเตนเลสหรือว่าเนื้อเหล็กนะคะ เดี๋ยวรสชาติเขาจะเพี้ยนไป คนแบบนี้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอาผ้าขาวบางนะคะ ปิดเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาคนใหม่ทุก สองสาม วัน หมักมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่วันสองวันเนี่ย เราก็คนตัว เอ่อ ตัวน้ำส้มสายชูที่มีเนื้อของแอปเปิลแบบเนี้ย เราก็คนให้เขาเข้ากันก่อน ให้จุลินทรีย์เขาทำงานนะคะ ให้เนื้อแอปเปิลเขาจมลงไปทั่วถึงแบบนี้แล้วเนี่ย นี่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ เปิดออกมานี่หอมมากๆเลย กลิ่นแอปเปิลที่เขาหมักเนี่ย เป็นกลิ่นที่หอมมาก แล้วแต่ชนิดของแอปเปิลด้วยนะคะ เราก็จะเอาน้ำหมักแอปเปิลเนี่ย เอ่อ แยกกากก่อนเลยนะคะ เอาเฉพาะน้ำ เทเอากาก กากเอาไปทำเป็นปุ๋ยหรือว่าทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีออกแดงๆแอปเปิลแบบนี้นะคะ ฟองอากาศเขาก็หายไปละ เราก็เอาน้ำหมักแอปเปิลกรองใส่เข้าไปในโถอันเดิมเลยค่ะ แล้วเราจะใช้เวลาหมักอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์เขาเนี่ยทำให้เกิดเอนไซม์ที่มีประโยชน์ก่อน ใช้ผ้าขาวบาง ปิดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราแยกกากเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเปลือกของแอปเปิลออกแล้ว เจ๊ปานก็จะได้น้ำหมักไซเดอร์แอปเปิลที่หอมมากๆ เราก็หมักไปเรื่อยๆ สองวันก็จะเอามาคนแบบนี้ทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลาหมักได้ประมาณสักสี่อาทิตย์แล้ว ซึ่งน้ำหมักเนี่ยเขาใช้งานได้แล้วนะคะ อื้อหือ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าน้ำหอมมาก มีกลิ่นแอปเปิลอ่อนๆ แล้วแต่ แล้วแต่พันธุ์แอปเปิลเลยนะคะ กลิ่นเขาหอมมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือหาขวดแก้วมาบรรจุใส่นะคะ ควรจะเป็นขวดที่ไม่ใช่พลาสติกหรือว่าโลหะ น่าจะต้องใช้แก้วเพราะว่าจะทำให้จุลินทรีย์เขาเนี่ยยังคงสภาพที่ดีเหมือนเดิมนะคะ เราก็บรรจุใส่ขวดเก็บไว้ได้นานๆเลยค่ะ หาฝาปิด เท่านี้ก็เป็นการยุติการหมักเรียบร้อย แช่ตู้เย็นเก็บไว้จิบหรือทานได้นานๆเลย เตรียมน้ำอุ่น แล้วก็ใส่น้ำหมักแอปเปิลของเรา น้ำไซเดอร์ของเราสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แล้วก็ชงดื่มนะคะ แบบนี้ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทานเป็นน้ำส้มสายชูเอาไปใส่อาหารก็ได้นะคะ มีเพราะว่าน้ำแอปเปิลของเราช่วยย่อยระบบทางเดินอาหาร แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ส่วนโถอันนี้เรายุติการหมัก เราจะหาขวดมาใส่ แต่ถ้ายังจะหมักต่อไปก็ใช้ผ้าขาวบางผูกแล้วเอาวางไว้ในที่ในครัวเหมือนเดิมนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ น้ำหมักน้ำส้มสายชูจากแอปเปิล น้ำไซเดอร์ สูตรจากเปลือกแอปเปิล ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่าย แสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ